นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ชี้แจงว่าการพัฒนาและคิดค้นสูตรตำรับยาน้ำเชื่อมฟาวิพิราเวียสำหรับผลิตในโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อต้านเชื้อไวรัสแบบน้ำเชื่อมสำหรับเด็กและผู้ป่วยที่มีความลำบากในการกลืนยาเม็ดตำรับแรกในประเทศไทยเนื่องจากปัจจุบันเด็กมีอัตราการติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยนายแพทย์นิธิระบุว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีวัคซีนป้องกันเด็กที่ติดเชื้อโควิด -19 หรือที่มีก็ยังไม่มีการรับรองดังนั้นจึงทำให้ทีมแพทย์ของราชวิทยาลัยได้มีการหารือจนนำไปสู่การผลิตยาฟาวิพิราเวียชนิดน้ำในโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้สำเร็จที่จะช่วยให้เด็กเล็กที่กลืนยาเม็ดลำบากและในผู้สูงอายุบางรายได้รับยาได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ซึ่งยาสูตรน้ำเชื่อมสูตรไร้น้ำตาลจะเป็นทางเลือกให้ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ได้เข้าถึงยาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วย โดยยาตัวนี้สามารถใช้กับเด็กตั้งแต่อายุ 1 เดือนขึ้นไปสัดส่วนการให้ยาเป็นไปตามแพทย์สั่งซึ่งยาจะมีอายุแค่ 30 วันไม่เหมาะกับที่มีความร้อนจัดหรือต้องมีอุณหภูมิต่ำกว่า 30 องศาเซลเซียส ทางนี้หากแพทย์มีความประสงค์ให้ยานี้ในผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 กลุ่มผู้ป่วยเด็กและผู้สูงอายุ 70 ปีขึ้นไปสามารถติดต่อเพื่อขอรับยาน้ำเชื่อมฟาวิพิราเวียของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์โดยนำผลยืนยันการติดเชื้อโควิด -19 เข้ามาพบแพทย์และรับยาได้ที่ favipiravir.cra.ac.th หรือโทรศัพท์มาที่ 064 586 2470 ได้ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 6 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายระหว่างเดือนสิงหาคมจนถึงเดือนกันยายนนี้ อย่างไรก็ตามในระยะแรกโรงพยาบาลจุฬาภรณ์สามารถผลิตได้จำนวนจำกัดเพียงแค่ไม่เกิน 100 รายต่อสัปดาห์และยานี้ต้องใช้ตามแพทย์สั่งเท่านั้นทั้งนี้หากจะมีการนำตำรับยาดังกล่าวไปผลิตในโรงพยาบาลที่อื่นๆโดยมีราชวิทยาลัยไปช่วยควบคุมมาตรฐานก็สามารถทำได้เช่นกัน